รายการ Business Talk by The Way ครับวันนี้ผมมาพบกับผู้บริหารคุณสุการอินทรสุขครับ ประธานเจ้าหน้าที่สายงานการตลาดครับผมของบมจ.พีรพัฒน์เทคโนโลยีพีรพัฒน์เราในช่วงครึ่งปีหลังของ8จะดำเนินการเป็นยังไงบ้างครับ
ครึ่งปีแรกทุกคนพอทราบกันอยู่นะครับโดยสถานการณ์ทั้ง 2-3 เรื่องที่เข้ามาแล้วก็มีผลกับ ธุรกิจการท่องเที่ยวอยู่พอสมควรนะครับก็ จริงๆก็มีสะดุดไปบ้างในช่วง ไตรมาสที่2นี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เรามี ตั้งแต่สถานการณ์ เรื่องของจีนเทานะครับเรื่องของแผ่นดินไหวล่าสุดนะครับอันนี้เอฟเฟกต์เยอะมากเลยกับการท่องเที่ยว แต่ว่า อย่างไรก็ตามเราก็คิดว่าน่าจะเป็นสถานการณ์ชั่วคราวเพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่มันเกิดโดย ปัจจุบันทันด่วนอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นก็ เรายังมองในแง่บวกอยู่ดีว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับไม่ว่าจะเป็น สถานการณ์การท่องเที่ยว นโยบายที่มาจากภาษีของคุณทรัมป์เองก็น่าจะมี ทางออกที่ทำให้หลายๆฝ่ายไปในจุดที่มันไม่ล็อกกันขนาดนั้นนะก็ เลยคิดว่า สิ่งที่เราได้ทำไว้ในช่วงครึ่งปีแรกรวมถึงปลายปีที่แล้วอ่ะ มันน่าจะส่งผล ในทางบวกในช่วงครึ่งปีหลังๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งปกติแล้ว ช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวมันก็จะเกิดใน ปลายไตรมาสที่3กับไตรมาสที่4อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็น ปัจจัยที่ทำให้การตลาดของเราได้รับการตอบรับได้ดีขึ้นกว่าในช่วงครึ่งปีแรกที่มีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับ
และส่วนแผน รุกธุรกิจของเรา
ครับ
ในตลาดต่างประเทศแล้วกันอย่างเช่น
ครับ
ตลาด CLMV รวมถึงตลาดในภูมิภาคใกล้เคียงที่ทางพีรพัฒน์เราได้เคยวางแผนแล้วก็ได้รุกไปบ้างแล้ว
ครับ ครับ
มีแผนยังไงบ้างครับต่อจากนี้
เราได้มีการจัดตั้งตัวแทนจัดจำหน่ายใหม่แล้วคือเป็นไปตามแผนว่าในพื้นที่เดิมเนี่ยเราจะพยายามหาตัวแทนจัดจำหน่ายเพิ่มเติมเพื่อจะเป็นการกระจายตลาดให้มากยิ่งขึ้น คือเหมือนกับหว่านแหให้ ตามันถี่ขึ้นแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ของตลาดให้มากยิ่งขึ้นครับก็เป็นไปตามแผนแล้วก็มีตัวแทนจัดจำหน่ายใหม่เรียบร้อย ส่วนของบริษัทที่จัดตั้งเองอยู่ที่เวียดนามที่เกาะฟูก๊กนะครับก็มีการพัฒนาไปอย่างดีนะครับตัวเลข ของยอดขายเนี่ยเติบโตขึ้นตามลำดับ นะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นคล้ายๆกับไทยเหมือนกันเพราะว่าการท่องเที่ยวที่ชะลอจากนักท่องเที่ยวจีนหรือยุโรปเนี่ยก็เกิดขึ้นคล้ายๆกับไทยแต่ก็เริ่มมีการ กลับมาในช่วง ไตรมาสที่3และ4ตามลำดับอยู่เหมือนเดิมตามที่เราคาดนะครับ แต่ยังไงก็ตามในช่วงนี้ตัวเลขดีขึ้นกว่าปีที่แล้วอยู่พอสมควรเลยและคิดว่าน่าจะเป็นไปตามแผนตามที่เราตั้งเป้าไว้ทั้งหมดนะครับมีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะที่เวียดนามนะครับยังเป็น จุดพื้นที่ที่ ทำยอดขายให้กับเราได้อยู่เป็นหลักครับ